สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมา ให้ทำให้ดูนะคะ เป็นแนวงานแขนกุดทรงหลวม อันนี้จะเป็นสายผ้าเฉลียงหนึ่งเส้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นจีบ มีรอยต่อตรงกลาง ชิ้นหลัง สวมหัวนะคะ ทำอยู่ที่ไซส์ L อก สามสิบแปด นิ้ว ตรงนี้เวลาเขาคล้องเนี่ยเขาก็จะย่นย่นนิดนึง ตรงนี้จะมีรอยผ่านะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็คือเย็บ แล้วก็เว้นผ่า ใช้สายเนี่ยสอด ก็จะไปติดกระดุมด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นติดแป๊กก็ได้ หรือว่าจะเป็นห่วงก็ได้ ทำอยู่ที่ไซส์ L เป็นงานแขนกุดนะคะ ช่างลงไว้แปดไซส์ อี พี ที่สี่แปดศูนย์ ถึง อี พี ที่สี่แปดเจ็ด แขนกุดนะคะ แต่แม่แบบที่ลงไว้เนี่ยเป็นงานปิดปิดแค่เกล็ดครึ่งไหล่นะคะ แต่เนี่ยเราจะแยกจีบ เพื่อนๆสร้างใหม่ก็ใช้เป็น ปิดเกล็ดไหล่เต็มไปเลยนะคะ ความยาวเสื้อ ตามต้องการได้เลยค่ะ ความยาวเสื้อ วัดขึ้นมาหนึ่งเซนด้านข้าง จากจุดเนี้ยแบ่งครึ่ง ใช้เส้นนี้นะคะ ด้านข้าง เป็นทรงหลวมของผู้หญิง หนึ่งเซน หรือจะสองเซนก็ได้นะคะ ถ้าต้องการเน้นเอวแบบ ได้แล้วปิดเกล็ดเลยค่ะ ปิดเกล็ดไหล่ แม่แบบปรับไหล่เรียบร้อยนะคะ เสื้อไม่หงายหลังสวมใส่สบาย ปิดเกล็ดปรับ ปิดเกล็ดไหล่เกล็ดวงแขนปรับไหล่เรียบร้อยนะคะ แม่แบบ ดูในส่วนของ คอ จากข้างคอวัดเข้าสามเซน จากปุ่มคอวัดลง สามเซน ตีตรงๆมาค่ะ จากเส้นกลางหน้าวัดเข้าสี่เซน อันนี้เฉียงมาเลยค่ะ ประมาณเส้นไหล่ ให้เข้าขนานมากับเส้นเส้นคัดไหล่นะคะ โค้ง โค้งคอ โค้งจากจุดนี้นะคะ จุดตรงเนี้ย จากเส้นกลางวัดเข้ามาสี่เซนตีมาที่จุดอกสูงเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแยก ดูในส่วนของชิ้นหลัง เป็นงานแขนกุดนะคะ ปิด บ่าหลังหนึ่งเซน ปิดก่อนที่จะปรับไหล่นะคะ เพื่อให้วงแขนช่วงนี้เขา แนบกระชับนะคะ ไม่เหลืออ้า ช่างจะปิดเฉพาะแขนกุด เสื้อมีแขนไม่ได้ปิดนะคะ ความยาวเสื้อ ตามต้องการนะคะ วัดขึ้นด้านข้างหนึ่งเซน จากจุดนี้มาเนี่ยแบ่งแบ่งครึ่ง เอวเข้าด้านหน้าเข้าหนึ่งเซน ด้านหลังหนึ่งเซนนะคะ เท่ากัน ของผู้หญิงทรงทรงหลวม ก็ต้องเข้าเอวนิดนึงนะคะ เขาจะได้ดูหวาน ดูในส่วนของ คอ จับจุดข้างคอเป็นเกณฑ์ค่ะ ไล่มา ติ๊กเส้นคอไว้ จากข้างคอเราวัดเข้าสามเซน จากปุ่มคอหลังเราลงเซนครึ่ง ใช้ครึ่งหนึ่งนะคะ ใช้ครึ่งหนึ่ง แต่ก็ไม่ตายตัวนะคะ โดยประมาณ โค้งมาค่ะ เจาะหลังนะคะ วัดจากเส้นกลางหลังเนี่ยเข้าครึ่งเซนจะได้มีเนื้อผ้าในการเจาะนะคะ ตีตรงๆลงมาประมาณบ่าหลัง ตรงนี้เจาะหลัง สาบที่เจาะหลังก็จะประมาณเนี้ย เพราะว่าคอจะไม่มีสาบนะคะ ไหล่ตัวนี้ตามแบบไหล่เขาจะเท่ากับปุ่มไหล่เลย เขาจะไม่ล้ำเข้ามา อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ ถ้าตามแบบก็คือเขาใช้เส้นไหล่เลยไม่ล้ำ ถ้าเราจะล้ำก็ได้นะคะ หนึ่งเซน สองเซน แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ วัดรอบคอไว้ค่ะ อืมตั้งใส่วัดนะคะ จากเส้นกลางหน้า สิบหกเซน รวมกับด้านหลังได้ยี่สิบหกได้แล้วตัด ตัดแยกเลยค่ะ เส้นกลางหน้านะคะ ในจุดนี้ตัดแยกมาเลยค่ะ แยกเรียบนะคะ แยกเรียบ ตรงนี้จะเท่าไหร่ก็ได้คือเราแยกให้กระดาษเรียบนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยไม่ตายตัวขึ้นอยู่กับเกล็ด ถ้าไซส์ใหญ่เกล็ดใหญ่นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมาก ก็คือให้กระดาษเขาเรียบ แยกเรียบ จีบของอันเนี้ยจะปัดมาด้านข้างหนึ่งจีบ เสร็จแล้วก็จะมีจีบ อีกหนึ่งจีบ จากเส้นอกนะคะ ประมาณสามเซน จากจุดเนี้ย แล้วก็ตี เราก็แยกอีกหนึ่งจีบค่ะ ตอนนี้จะแยกเท่าไหร่ แยกเท่ากับช่องนี้นะคะ สี่เซนครึ่ง แล้วก็วัดมาค่ะ สี่เซนครึ่ง อืมอืม อ่ะ จีบนี้นะคะ จะ ปัดไปทางนี้ ได้แล้วเราจะวัดขึ้นนะคะ สำหรับที่เขาจะไขว้ นิ้วครึ่ง ข้างขวานะคะ นิ้วครึ่ง ข้างซ้ายครึ่งนิ้ว อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราจะ ไม่ต้องก๊อปนะคะ ใช้แบบว่าวาง แล้วก็กิ้ง ซ้ายขวาได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ช่างจะก๊อปออกมาให้ดูนะคะ ตรงนี้จะมีเจาะ เส้นกลางตรงนี้จะเป็นรอยต่อ ต่อกลางหน้านะคะ แล้วก็จะเจาะลงมาประมาณสี่นิ้ว แต่นี้เพื่อนๆไม่ต้องก๊อปก็ได้นะคะ ใช้วัดแบบเนี้ย แล้วก็ตัดเป็นสองชิ้นปกติได้เลย แต่นี้ช่างจะก๊อปให้ดู ตอนไขว้นะคะ เรากิ้งแค่ตรงจีบไว้ค่ะ นอกนั้นก็ตัดเท่ากันได้เลยค่ะ มาร์คเส้นตรงที่ผ่าไว้หน่อยนะคะ ต้องผ่า ตัดเท่ากันไปได้เลยค่ะ อันนี้ชิ้นฝานะคะ เราจะเย็บมาแค่ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ปล่อยเป็นจีบมาเลย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เย็บมาแค่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ปล่อยเป็นจีบมาได้เลย ชิ้นซ้าย ตรงนี้ที่ผ่านะคะ อันนี้คือคอจริง อันนี้ที่คอที่เราขึ้นไปครึ่งนิ้ว จีบของอันนี้เขาจะหันมาหาตัว ทั้งสองจีบนะคะ หันมาหาทางเส้นกลางหน้า ตรงนี้ที่ยื่นครึ่งนิ้วนะคะ เราจะต่อ ต่อแล้วเขาก็จะพลิก ตรงนี้ก็จะเป็นช่องนะคะ ตอนนี้เราก็จะต่อเส้นกลาง ก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราจะ นำไหล่มาต่อกัน คอ คอวางเป็นผ้าเฉลียงนะคะ ทบผ้าเฉลียง จะใช้นิ้วครึ่ง นิ้วสามกระเบียดหรือสองนิ้วก็ได้นะคะ ทบผ้าเฉลียง อันนี้นิ้วสามกระเบียด ตัดเป็นตรงๆนะคะ ด้านหลัง อันนี้คือด้านหลัง คอที่เราวัดไว้ยี่สิบหกแล้วก็วัดมาค่ะ ยี่สิบหก อันนี้คือกลางหน้านะคะ ทบ ทบมาเลยค่ะ เป็นตัดผ้าเฉลียง หนึ่งชิ้น อันนี้เราก็จะมาเข้า เข้าคอมานะคะ เข้ามาหยุดหยุดตรงแค่จีบ แค่จีบตรงนี้นะคะเนี่ย แค่จีบอันเนี้ยค่ะ เข้าคอมาแค่จีบ แล้วตรงนี้เขาจะเป็นเป็นช่องแล้ว เราก็ร้อยผ่าน พอร้อยผ่านเสร็จเราก็มาเข้ากับตรงจีบ ตรงนี้นะคะ ตรงจีบ ตรงนี้เขาก็จะร้อยผ่านมา แล้วก็มาเข้ากับตรงจีบ เส้นรอบคอนี้ถ้าไม่แน่ใจก็เผื่อผ้าไว้ก่อนได้นะคะ เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณ